แบร์สเน็กมันไปเอาธงนู้นละ นี่ครับ skill สอง ปล่อยลูกบอลเพลิงใส่ธงที่เราเป็นเจ้าของ โอ้โห ตายหมด อุ้ย โอ้โห โอ้โห อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับเกม One Piece Bounty Rush นะครับผม ก็เกม One Piece Bounty Rush มันเป็นเกมมือถือแต่เอามาลง Steam นะครับ ไอ ดี เนี้ยผมเติมไป โห หลายแสนนะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไรถึงเติมไปหลายแสน เพื่อนๆลองดูราคาเพชรมันดิ โอ้โห ดูนะครับพันหกร้อยยี่สิบอ่ะเพื่อนๆมันได้แค่หนึ่งร้อยร้อยยี่สิบเพชร แต่ว่าถ้าเราสุ่มตัว ตัวแบบสี่จักรพรรดิตัวแบบว่าโหดๆอ่ะ มันใช้เกือบสาม สามพันเกือบสี่พันเพชร เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับเพื่อนๆ <laughs> ที่จะหมดไปหลายแสนนะ เพราะว่ามันเป็นเกมลิขสิทธิ์อ่ะเพื่อนๆ มันค่อนข้างแพงนะครับ มันแพง มันแพง มันแพงอยู่แล้วนะครับ อ่า พวกลิขสิทธิ์อ่ะ เกมแบบลิขสิทธิ์แท้นะครับ ค่าลิขสิทธิ์มันแพงอะไรเงี้ยนะ ก็อ่ะช่างมันช่างมันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเวลร้อยละ อีกนิดเดียวนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะ เพราะว่าติด FiveM นะครับ ปกติผมก็เล่นทุกวันนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมจะมาสุ่มตัวไคโดให้ดูนะครับ ตัวไคโดก็ buff มาใหม่เพื่อนๆ ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ เป็นตัวไคโดร่างเมานะครับ ร่างกินเหล้านั่นเองนี่นะครับ ตอนแบบว่าสภาพยังดีๆอยู่ แต่ก็มีแอบกินเหล้าอยู่แหละนะ ตอนนี้ก็เป็นตัว อี เอ็กซ์ ครับเพื่อนๆ ตัว อี เอ็กซ์ ก็จะเก่งโกงนะครับ ตอนแรกอะตัวนี้เล่นไม่ได้แล้วนะใน meta เนี้ย เพราะว่าตัวมันค่อนอ่าตัวละครของเขาเนี่ยค่อนข้างช้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าโบโลเบกนะครับ ลมหายใจ อเวจีช้านะครับ แล้วก็ลูกไฟที่ตกใส่ธงของเราก็ช้า แต่นี่คือ buff มาใหม่ แอนิเมชัน skill เร็วขึ้นนะครับ แล้วตัวก็ถึกสุดๆนะครับผมก็แต่เนี้ยคือผมยังไม่ยังไม่มียังไม่มีเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ชอบไคโดนะ ผมเกลียดมันด้วยซ้ำนะครับ ก็เลยไม่สุ่มนะ อ่ะเดี๋ยวนี้คือแอบสุ่มไปแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้ผมมีเศษอยู่สองร้อยกว่านะครับ อีกสามร้อยห้าสิบเพชรเนี่ย อ่า อีกสามร้อยห้าสิบเศษเนี่ย ผมจะปลดล็อกไคโดได้นั่นเองนะครับ ก็อันนี้ผมเติมมาหกร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสุ่มไอ้ตัวนี้นะครับ อ่ะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงกดเลยครับ ดอกแรกได้ไหม กดเลยครับ อุ้ย ได้เลย เอ้า เฮ้ย ได้เลย <laughs> โอ้ย เพื่อนๆ ได้เฉยเลยครับ โอ้โห แล้วผมเติมไปตั้งสองใบ เอ้า เอียงกะ โอ้ย ได้คิงมาด้วย อ้โห ดวงครับ ดวง อ่ะ กดข้ามครับ สูตรผมอะสูตรผมกดข้าม อ้าว ได้ดอนชิงเจามาด้วยครับ หาเวลแปดสิบละ งงเลยเพื่อนๆ ได้แบบเอียงวะ เอียงก็ นะครับ ก็เสียไปหกร้อย ไม่ใช่หกร้อยนะครับ แอบเสียเพชรไปอีกสองสามร้อยเพชรนะครับ แต่นี้แลกเศษตรงนี้ก่อนนะครับ เผื่อปลดล็อกเวลแปดสิบได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูสักตาหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรแล้วนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเล่นให้เพื่อนดูนะ ชึบ อ่า โอเค เวล เวลเจ็ดสิบห้าแล้ว ไคโด อ่า ปีหนวดดำมาแล้ว อ่าครับ ไคโดเวลแปดสิบนะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราลองไปอาละวาดใน New World กันนะครับ อืมตัวนี้นี่ครับ ตอนเป็นภาพเป็น สาม ดี นะ สวยนะครับ โอ้โห ดอกดอกเดียวได้เลยนะเพื่อนแต่เสียหกร้อยนะครับ ไม่น่ามือไวเลยนะแบบนี้นะครับ ดอกเดียวก็แบบว่ารู้หมายรู้มืออ่ะ ผมเป็นคนดวงดีนะ สุ่มอะไรแป๊บเดียวก็ได้ครับเพื่อนๆไม่ไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือนะ อันนี้ค่อนข้างขิงหรือเปล่านะครับ อันนี้แอบแอบแบบขิงนะครับ เพื่อนๆอาจจะแบบว่าหมั่นไส้นะเพื่อนอ่าเหรียญนะครับ เหรียญก็ไม่มั่วนะ ผมจัดแบบ ก็ผมก็เล่นเป็นอะนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ขิงขาอะไรนะครับ ก็คือผมก็เล่นเป็นจริงๆอะนะครับ อ่ะ เหรียญที่ผมจะใช้จะเป็นเซตของมันเลยนะครับ เซตนี้มันจะเวลาเราที่เราโดนโจมตีเนี่ย skill หนึ่งเราจะ cooldown ไวนั่นเองนะครับ ก็เหมาะกับสายโล่นั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปอาละวาดใน New World กันเลยนะครับ อันนี้ นี่ ผมชื่อพระเอก เอ วี ครับ ฉายาจุดสูงสุดของโจรสลัดนั่นเอง
というものは皆石じゃ。
โอ้ทีมนู้นยังไก่กาอยู่เลยนะครับ ไป หน้าที่สายโล่ครับเพื่อนๆ เอาธงก่อนนะครับ แล้วก็เติมเกตไคโดหลัง buff มาใหม่ มันจะเพิ่ม อ่า เพิ่มเกตธงนะครับ ไว ไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่นะ แล้ว skill skill อ่า skill ที่สองของเรานะครับ skill ตัว R ก็คือมันจะปล่อยลูกบอลเพลิงใส่ธงของเรานะครับ ที่เราเป็นเจ้าของนะ ใครที่อยู่ในธงก็ตายห่าหมดนะครับ ยกเว้นเพื่อนตัวเองนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะโจมตีตัว R แฮนค็อกด้วย โบโล โบโลเบก โอ้โห ไกลมากเพื่อนๆ นี่ครับ โอ้โห แล้วไคโด มันเป็นตัวละครที่ อ่า มี passive การโจมตีธรรมดานี่ค่อนข้างไวอยู่แล้วนะเพื่อน อันนี้คือไม่ได้ดูแบบว่าเอาเก่งเอาอะไรนะเพื่อน มาดูแบบว่าทดสอบ skill ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่โอ้ยตัวใหญ่มากเพื่อนๆ เพิ่งเคยเล่นนะครับ เออ มาถึงก็เตะกูเลยนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาไปแดก โบโลเบก เอ้า นี่ครับ พอใช้ลมหายใจอเวจีเอาเราได้นี่ โอ้โห หวดดามิทีเดียวตายครับ อ่า มันไม่มีตัวอยู่ในธงเลยครับ ก็จะใช้ skill สองให้ดูนะ อ่ะ เดี๋ยว แบร์สเน็กมันไปเอาธงนู้นละ นี่ครับ skill สอง ปล่อยลูกบอลเพลิงใส่ธงที่เราเป็นเจ้าของ โอ้โห ตายหมด อุ้ย โห โหดเกิน นั่นเพื่อน โหดแบบนี้ ใครจะเล่นด้วย ซัมนี่ โหดเกิน นั่นเพื่อน ขี้โกงเกิน โบโล เบก นี่ครับเพื่อนๆ อ่า ตัวแบบตัวตัวโกงอะว่าง่ายๆดูดิ แบบมองไม่เห็นอะไรเลยเพื่อนๆตัวแบบต้วมเตี้ยมจัดนะครับ ก็มันมี skin นะไคโดตัวเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดมันมี skin แบบเสื้อเสื้อสีแดงหรือสีน้ำเงินนี่แหละ เดี๋ยวรอ skin มันวนกลับมาเพื่อนค่อยแลก หัวจะปุบปุบ อ่า skill หนึ่งมาแล้วครับ ลมหายใจ อเวจีอ่า นี่ครับเพื่อนๆโอ้โห โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับสำหรับไคโดตัวนี้นะ ตอนนี้ก็ยังยังมีให้สุ่มเพื่อนๆการันตีแค่เพชรอ่าพันเพชรหรือประมาณพันบาทนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว มันเป็นตัว อี เอ็กซ์ ที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ โอ้โห เป่าทีเดียวหมดตี้ครับ นี่ครับระดับสี่จักรพรรดิโอ้โหโหดจริงนะครับแล้วก็อ่าตัวของ บัฟของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโจมตีหรือว่าเกาะนี่ขึ้นสองขีดเลยเพื่อน
びっくりしたね。
เออ ก็ประมาณนี้เพื่อนเล่นให้ดูขำๆนะ
そろそろ取りに行こうか。
นี่ครับ
ワンピース。
ตอนชนะอ่ากลายร่างเป็นมังกรด้วยนะเป็นไงล่ะโหดจัดอ่ะโอเคถ้า ชอบก็ไปสุ่มไปหากันเอานะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละโอเคขอบคุณครับ